ผมจะค่อยๆแกะอย่างประณีตนะครับ เปิดมาก็ลุ้นลุ้นเขากันกระแทกมาอย่างดีเลยนะ คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี และอาจมีคำที่ไม่สุภาพ พวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากพวกผู้ดีตีนแดง วิดีโอนี้สร้างเพื่อความสนุก คำพูดใดที่ไม่เหมาะสม ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมส์ คนชอบตกปลานะครับผม channel ของคนรักการตกปลานะครับผมคลิปนี้นะครับผมผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีความรู้สึกที่โคตรจะดีใจเลยนะครับผมเพราะว่าผมได้ทำการสั่งซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอนะครับผมมาหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแกะดูพร้อมๆกันนะครับผมมันเป็นความใฝ่ฝันของผมมาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับและวันนี้ก็ สำเร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในมือของผมแล้วนะครับผมนี่นี่นะครับ จากเอ่อ Big Camera นะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ แสดงความยินดีไปกับผมพร้อมๆกันนะครับผมโอเคไปนะครับสภาพกล่องก็ค่อนข้างเยินนะครับผมส่งจากบริษัทคุณสันตินะทุกคนเดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในนะครับอันนี้ก็ เขาก็ทำตัวล็อกมาอย่างดีนะครับแต่มันก็รูดได้อยู่ดีนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราไปทำการแกะกันนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะอันนี้ไม่มีรอย ฉีกหรือรอยตัดอะไรมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะกัน ผมจะค่อยๆแกะอย่างประณีตนะครับ เปิดมาก็ลุ้นลุ้นเขากันกระแทกมาอย่างดีเลยนะ นี่ทุกคน มันคือกล้อง ดี เจ ไอ นี่ Osmo นะครับผม Action ห้า Pro นะครับ นี่ ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปแกะกันกระแทกออกก่อนนะครับผม ตัวแรกในชีวิตเลยนะครับเป็นกล้องแอคชั่นตัวแรกในชีวิตผม สิ่งที่ใฝ่ฝันมานานนะครับผม สิ่งที่อยากได้มานาน วันนี้มาถึงแล้ว นี่นะครับ ว้าวมันเป็นการสัมผัสอะไรที่ บอกไม่ถูกจริงๆนะทุกคนมันเป็นความ ความดีใจอะ ทุกคนอาจจะมองว่ามันอาจจะแบบเอ้ยใครๆก็ซื้อได้นะครับแต่ความฝันของคนคนหนึ่งที่อ่า อยากได้มานานแต่ว่า ทุนไม่เพียงพอนะครับ โอ้ยของใหม่นะครับผม ซีลยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเราไปแกะซีลกันออกก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ข้างในกันว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซต combo นะครับผมนี่ ตอนนี้ผมก็ได้ได้ทำการแกะซีลมันออกแล้วนะครับผมนี่ รอบๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ กล่องนะครับ ผมวิธีการเปิดก็จะมีตัวดึงนะครับ ผมดึงลูดลงแบบนี้เลย ปึ๊บนี่นะครับ แล้วก็ดึงออกแบบนี้ นี่ข้างในกล่องก็จะเป็นเซตอุปกรณ์แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดึงออกมาดูก่อนว่าเขาให้กล่องอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เป็นกล่องแรกนะครับ ผมชิ้นแรก อันนี้เป็นชิ้นที่สองนะครับ ของดีนี่มัน ของมียี่ห้อนี่มันดีจริงๆนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะหนักๆนี่นะครับ มีไม้มาด้วยนะครับ ผมเซตคอมโบตัวนี้นะครับ ผม ด้านในก็ หมดแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปแกะดูกล่องนี้กันก่อนดีกว่านะครับ วิธีการเปิดก็คงจะต้อง แกะแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับผม ก็จะให้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ accessory ต่างๆนะครับผมนี่ ตัวล็อกแม่เหล็กนะครับผม แล้วก็มีสายชาร์จ อันนี้น่าจะเป็นใบคู่มือนะครับผม และสิ่งสำคัญนะครับ ในกล่องนี้มันจะมีอยู่อ่ะเดี๋ยวอันนี้มี คิว อาร์ code ให้ด้วย แล้วก็น่าจะเป็นสติกเกอร์หรือเปล่านะครับ นี่ นี่ทีเด็ดก็คือในกล่องนี้นะครับ มี เขาเรียกว่าแบตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปแกะอันนี้พร้อมๆกัน แต่เราให้ดูในกล่องก่อนนะครับ กล่องต่อมานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวกล้อง นี่ อันนี้ อันนี้จะเป็นเคสนะครับผมแล้วก็มีสกรูที่ แถมมาให้นะครับผมสกรูล็อก แล้วก็ เป็นตัวกล้องนะครับ นี่ นี่แหละ สิ่งที่ปรารถนานะครับ หมดแล้วนะครับ ก็ ชุดคอมโบนะครับผมก็จะมี ประมาณเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงตรงกลางให้ดูนะครับ นี่ประมาณเท่านี้เลยนะครับผมแกะตัวนี้ก่อนดีกว่า อันนี้จะเป็น แบตเตอรี่นะครับ เท่าที่ดูมานะครับผม หนักเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้จะจะมีแบตทั้งหมดสามก้อนนะครับผมเปิดนี่ แบตก็หนึ่งก้อนก็จะมี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แอมป์ต่อหนึ่งก้อนนะครับ ทั้งหมดสามก้อนนะครับผมก็อยู่ในนี้ มันสามารถใช้เป็นแทน power bank ได้นะครับทุกคนนี่ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ Osmo นะครับ แล้วก็ข้างบนก็เป็น ดี เจ ไอ นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าแม่เหล็กนะครับ เป็นตัวยึด เป็นอะแดปเตอร์หรือไม่ใช่อะแดปเตอร์ เป็นตัวยึดอะไรสักอย่างผมเรียกเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูตัวไม้กัน ตัวไม้ตัวนี้น่าจะ สามารถยืดหดได้ แต่ไม่สามารถตั้งได้นะครับ ต้องซื้อขาตั้งมาต่อนะครับผม แต่ตัวนี้ยืดหดได้แบบนี้เลย ยาวๆ ยาวมากนะครับผม แล้วดีด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวเคส นี่ ตัวเคสข้างในก็จะมีสกรูยึด เป็นอุปกรณ์เสริมแบบนี้นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ มีตัวติดหมวกกันน็อกมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรไม่รู้อะ แล้วก็มีตัวแม่เหล็กตัวนี้มาให้อีกหนึ่งตัว ก็คือจะคล้ายกับตัวนี้นะครับผม นี่ ได้มาทั้งหมดสองตัวนะทุกคน อันนี้ ส่วนเคสนะครับผมก็ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวล็อกนี่ ตัวกล้องนะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะตัวกล้องกันตัวนี้คือตัว signature เลย นะครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก นี่นะครับผม ตัวกล้องตัวนี้ก็เวลาใช้ก็ต้องแกะออกนะครับผม วิธีการเปิดก็น่าจะกดแล้วก็สไลด์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้มันแล้วกัน มันน่าจะให้กด อ๋อ นี่กดแล้วมันจะมีลูกศรนะครับ กดแล้วก็สไลด์ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแบตกับ memory นะครับผม ก็เลื่อนให้สนิท อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับของชุด combo นะครับผมก็มีประมาณนี้เลยนะครับ สิ่งที่ผมซื้อเลือกซื้อชุด combo นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม้แล้วก็มีแบตมาให้สามก้อนนะครับ บวกกับกล่องเก็บแบตนะครับผม แล้วก็มีพวก ตัว ตัวเสริมมาให้นะครับผมตัวนี้แหละสิ่งที่มันคุ้มสำหรับเซต combo นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมผมก็อยาก จะ อ่าถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมใครที่อยากจะได้อุปกรณ์พวกนี้แบบผมนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตะกร้าไว้ให้ทางด้านข้างๆนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับผมเองนะครับผมผมเป็นคนที่ชอบตกปลานะครับ แต่ว่าการที่เราใช้มือถือเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าอุปสรรค นิดนึงนะครับผมสำหรับการถ่ายนะครับผมก็ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อเป็นกล้องมาเลยแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีความคล่องตัวกว่านะครับผมแต่ว่าผมเองก็ไม่ได้ว่าพวกที่ใช้มือถือนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ใช้มือถือเหมือนกันนะครับ จนมันมีความรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ค่อยคล่องตัวนะครับผมผมก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้ เพราะว่าก็อาจ ทำงานด้วยก็อาจจะมีเงินทุนนิดนึงนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้นะครับผมพอเป็นแนวทางนะครับ ตัวนี้เป็นเซต combo นะครับ จะมีเซตที่ถูกกว่าเซต combo นะครับ แต่จะไม่มีอ่ากล่องอ่า accessory ต่างๆนะครับ พวกไม้พวกกล่องเก็บแบตนะครับผมแล้วก็อาจจะได้แบตแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวหลักนะครับผมแนะนำนะครับผมซื้อช่วงอ่าที่มันเป็นเจ็ดเดือนเจ็ด แปดเดือนแปดเนี่ยที่มันเป็นเก้าเดือนเก้าอะไรเงี้ยถ้ายิ่งเป็นสิ้นปีผมคิดว่ามันน่าจะลดเยอะกว่า อ่านี้นะครับผมอันนี้ได้มาจากราคาเต็มนะครับลดไปประมาณ ประมาณ สี่ห้าพัน เลยนะครับผมนะครับแต่ถ้า คนยังไม่รีบตัดสินใจซื้อนะครับไปซื้อไปปลายปีก็อาจจะได้เยอะลดเยอะกว่านี้นะครับผมไม่ได้มาอวดแต่อย่างใดนะครับผมแต่ เป็นการบันทึกนะครับผมความทรงจำดีๆนะครับผมในการ ซื้ออุปกรณ์ สักชิ้นหนึ่งที่อยากได้มานานนะครับถ้าทุกคนติดตามผมมาตั้งแต่แรกนะครับผมผมเคยซื้อกล้องอ่า เป็นกล้อง action cam นี่แหละแต่เป็นตัวละถูกๆอ่ะสองร้อยสามร้อยมาใช้นะครับผมก็แต่จริงๆก็ไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าคุณภาพมันค่อนข้างต่ำนะครับผมและก็มันก็มีความฝันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับผมว่าอยากจะได้นะครับในชีวิตอยากจะได้สักครั้งหนึ่งนะครับอยากจะได้สักชิ้นหนึ่งนะครับผม ก็จนมาถึงวันนี้นะครับเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็สำเร็จนะครับผมแล้วก็ต่อจากนี้นะครับผม ก็จะพยายามทำคลิปวิดีโอตกปลานะครับผม ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมเพราะว่าบางทีผมก็ออกไปตกปลานะครับผมแต่ว่าคือด้วยความที่แบบโทรศัพท์มันเถอะทะนะครับผมผมเองก็ไม่ค่อยได้แบบ เอาขึ้นมาถ่ายอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีบางช่วงโอกาสที่แบบขยันนะครับก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแต่ว่า มันก็ไม่ได้มีความแบบคล่องตัวขนาดนั้นนะครับผม โอเคนะครับในคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องน้าเกมส์คนชอบตกปลาด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมคลิปมันอาจจะไม่ค่อยได้เอาไปอ่าลงช่องสักเท่าไหร่นะครับผมนานๆทีผมจะมานะครับผมนานๆทีผมจะลงคลิปก็อย่าเพิ่ง ห่างหายกันไปนะครับผมก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี้ยผมได้กล้องแหละ ผมจะพยายามถ่ายคลิปแล้วก็มาลงลง ให้เยอะๆนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดใช้กล้องตัวนี้กันนะครับผมผมเองก็ไม่เคยใช้เดี๋ยวเราไปเปิดใช้พร้อมๆกันนะครับแต่คลิปเนี้ยเราเอา อ่าคร่าวๆมาให้ชมก่อนนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมลาไปแล้วสวัสดีครับ